สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ What the Food ค่ะ
ครับ
ประเดิมการกลับมาของ What the Food ซีซั่นสอง ต้นหอม รัศมีแข
ให้ตายนะครับสองคนนี้ถึงจุดที่ต่ำสุดของวงการเร็วมาก ถึงขั้นต้องมาออกรายการนี้แล้ว
ต้องบอกก่อนว่าถ้าเกิดว่าทำอาหารแล้วอร่อยกว่าฝีมือเชฟอ่ะ
อ่า
ขออภัยไว้ล่วงหน้าเลยนะคะ ไม่ได้ตั้งใจจริงๆ
พูดจริงปะเนี่ย
แล้วกูต้องหยอดอันนี้ไปในหม้อเหรอ
ใครจะหั่น
ต้องหั่นด้วยเหรอ
เนี่ยคือมากินตรงนี้ได้หมดเลยเหรอ
ใช่
จริงเหรอ
พี่คิดเมนูให้หน่อยดิพี่จะทำเมนูอะไร อ๋อต้องเปิดตู้เย็นก่อน ลืม process หมดแล้วแม่งไม่ได้ถ่ายนะ
ให้ฉันทำอะไร
ไปล้าง หมายถึง
ไปล้าง
ล้างเป็นไหมอ้าวแล้วทุกวันนี้ไม่เคยล้างเลยเหรอ
แค่ผ่านน้ำ
แล้วก็น้ำมันงาอยู่ไหนวะ น้ำตาลทรายซอสน้ำมันหอยซีอิ๊วขาว น้ำปลา น้ำมันเล็กน้อย น้ำมันเล็กน้อยคือน้ำมันอะไรอ่ะ
โอ๊ยส่วนผสมเยอะอ่ะ
ผมยืมจานบ้านคุณได้ไหม
ได้ดิออนบนผมหยิบไม่ถึง
อะไรนะ อะไรสองพี่น้องเดินไป
แต่รู้ใช่ไหมถ้าเราแพ้เราต้องออกจากวงการ
การทำอาหารเมนูหนึ่งมันเดิมพันใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
เดิมพันใหญ่มาก